บทที่ 21 พระองค์ครับ ผมเคยได้ยินเรื่องการมีชีวิตหลายภพชาติมาบ้างแล้ว แต่พระองค์ก็ได้บอกผมหลายต่อหลายครั้งแล้วเช่นกันในที่นี้ ในหนังสือเล่มนี้ ว่าพวกเราทุกคนต่างก็กำลังดำเนินชีวิตในชาติภพเดิม ซ้ำไปซ้ำมาเหมือนในภาพยนตร์เรื่องวันรักจงกลม Groundhog Day อยู่จริงๆ นี่เป็นเรื่องที่ยากที่เธอจะเข้าใจได้ในคราวเดียว โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำความเข้าใจภายในเวลาที่จำกัด ดังนั้นเราควรพูดคุยกันให้ช้าลงกว่านี้สักหน่อย เธอกำลังถามคำถามที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับชีวิต ความตายและการตาย และเพื่อให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ในสิ่งที่เธอเรียกว่าความตายและการตาย เราจำเป็นต้องสำรวจหัวข้อที่ลี้ลับบางประการ เกี่ยวกับสิ่งที่อาจเรียกได้ว่าเป็นจักรวาลวิทยาของทุกสรรพสิ่ง แต่ตอนนี้มาพูดคุยกันให้ช้าลงกว่านี้สักหน่อยเถอะ ตกลงครับ ผมก็รู้สึกว่าเราเร่งรีบกันมาตลอด ผมหมายถึง ผมได้รับข้อมูลมามากมายในช่วง10 นาทีที่ผ่านมา ฉันรู้ ดังนั้นเราจะย้อนกลับไปพูดคุยถึงข้อมูลบางส่วนกันอีกครั้ง ฉันได้บอกว่าเธอเป็นส่วนหนึ่งของทุกสรรพสิ่งทั้งหมดที่มีอยู่ เธอคือกลับไปใช้คำอุปมาเดิมของเรา อะตอมของแอปเปิลบวกส้ม และเธอกำลังเดินผ่านมัน เรามาเรียกมันว่าเปิ้ลส้มกันดีกว่าครับ ดีมาก นั่นจะทำให้เราจดจำภาพที่ใช้อุปมานี้ได้ง่าย ลืมได้ยาก เราจะใช้คำที่เธอคิดขึ้นนี้ เพื่ออ้างอิงแบบสั้นๆ ถึงความต่อเนื่องโยงใยกันของพื้นที่ว่าง และเวลา ดีครับ ในตอนนี้ เธอสามารถเดินทางผ่านเปิ้ลส้มได้ ซ้ำแล้วซ้ำอีก จะเป็นเส้นทางไหนก็ได้ ตามที่เธอเลือก แต่ฉันบอกว่ามันอาจเป็นเส้นทางเดียวกับที่เธอเลือกก่อนหน้า หรืออาจเป็นอีกเส้นทางหนึ่ง อีกอุโมงค์หนึ่งก็ได้เช่นกัน นอกจากนี้ เธอยังสามารถเลือกวิธีการเคลื่อนที่ผ่านทางเดินแห่งกาลเวลาได้ หลากหลายรูปแบบ และยังสามารถเปลี่ยนการเคลื่อนไหวของเธอ ในแต่ละช่วงเวลา ขณะต่อขณะ ได้ตามที่เธอต้องการอีกด้วย
หมายความว่าไงครับนั่น
เอาละ เธอบอกฉันมาว่า เธอจะเห็นตัวเองเคลื่อนที่ผ่านทางเดินแห่งกาลเวลานั้นได้อย่างไร สมมุติว่าเธอกำลังแขวนลอยอยู่กลางอากาศ ในทางเดินแห่งกาลเวลา เอาจริงๆแล้ว เธอก็กำลังแขวนลอยอยู่ในกาลเวลาจริงๆนั่นแหละ ทีนี้ เธอจะเห็นตัวเองเคลื่อนที่ไปทางไหนได้บ้าง
ไปข้างหน้าครับ ผมเห็นตัวเองเคลื่อนที่ไปข้างหน้าผ่านอุโมงค์ นี่ผมตอบตรงกับที่พระองค์กำลังถามอยู่ใช่ไหมครับเนี่ย
มีทางอื่นที่เธออาจเคลื่อนที่ไปได้อีกไหม
ไปข้างหลังครับ ผมคิดว่านะ พระองค์กำลังบอกว่าเราสามารถย้อนเวลากลับไปได้ งั้นเหรอครับ
ตรงนี้เธอกำลังสัมผัสได้ถึงบางสิ่งที่มีความสำคัญมากๆ สำคัญกว่าที่เธอรู้อยู่ตอนนี้ นี่เป็นส่วนหนึ่งของการไต่ถามอันศักดิ์สิทธิ์ที่ฉันเคยพูดถึงก่อนหน้านี้ ยังไม่ใช่ตอนนี้ แต่เร็วๆนี้ ฉันยังมีบล็อกก่อสร้างอีก 2-3 ชิ้น ที่ต้องวางคำตอบแบบสั้นๆ ต่อคำถามของเธอ ก็คือใช่ เธอสามารถย้อนเวลากลับไปได้ ไม่ใช่แค่ย้อนกลับไปยังชีวิตอื่นๆ ชาติภพอื่นๆได้เท่านั้นนะ แต่ภายในชีวิตเดิม หรือชาติภพเดิมก็ได้ด้วย
น่าทึ่งเกินไปแล้ว
เธอสามารถนึกถึงทิศทางอื่นๆในอุโมงค์ เวลาที่เธอสามารถเคลื่อนที่ไปได้อีกไหม
ไม่ครับ ผมคิดว่ามีแต่เคลื่อนที่ไปข้างหน้ากับย้อนกลับไปข้างหลังเท่านั้น ก็น่าจะหมดแล้ว บางทีอาจเคลื่อนที่ไปข้างๆได้
ถูกต้อง หากเธอแขวนลอยอยู่ในทางเดินแห่งกาลเวลา เธอสามารถเคลื่อนที่จากซ้ายไปขวาได้ มีทางอื่นอีกไหม
ขึ้นบนกับลงล่าง
ถูกต้อง เธอสามารถเคลื่อนที่ขึ้นบนและลงล่างได้ ดังนั้นก็มี3วิธี หรือ3ทางแล้ว ที่เธอเห็นว่าสามารถเคลื่อนที่ไปได้ ไปข้างหน้าและข้างหลัง ไปทางซ้ายและทางขวา ขึ้นบนและลงล่าง เธอคิดออกอีกไหม ว่ามีทางไหนอีกที่เธอสามารถเคลื่อนที่ไปได้
หยุดคิดเป็นเวลานาน
เฮ้
ผมกำลังคิดอยู่ครับ หยุดคิดอีกเป็นเวลานาน ไม่ครับ ดูเหมือนจะไม่มีแล้ว
คนส่วนใหญ่คิดกันไม่ออกหรอก
ทำไมล่ะครับ
เพราะพวกเขา รับรู้ตนเองว่าเป็นส่วนหนึ่งของสภาพแวดล้อมสามมิติ แต่ถ้าฉันบอกเธอว่ายังมีมิติเชิงพื้นที่ที่สี่อยู่ในอุโมงค์ล่ะ ทิศทางที่สี่ที่เธอสามารถเคลื่อนที่ไปได้
ผมคิดจนหัวหมุนไปหมดแล้ว แต่คิดยังไงก็คิดไม่ออกว่าเราจะเคลื่อนที่ไปทางไหนได้อีก
เธอสามารถเคลื่อนที่เป็นวงกลมได้ จากตำแหน่งที่แขวนลอยอยู่ในทางเดินแห่งกาลเวลา เธอสามารถเคลื่อนที่ไปในทิศทางตามเข็ม หรือทวนเข็มนาฬิกาได้
ไม่เคยมีอยู่ในหัวเลยครับนั่น
อุโมงค์แห่งกาลเวลาที่ว่ามีระยะทางอยู่3แบบ ระยะทางจากจุดเริ่มต้นถึงจุดสิ้นสุด ข้างหน้า ข้างหลัง ระยะทางจากข้างหนึ่งไปอีกข้างหนึ่ง ซ้าย ขวา และระยะทางจากบนลงล่าง ขึ้น ลง นอกจากนั้นยังมีระยะทางที่สี่ ระยะทางรอบพื้นที่ภายในของมัน เส้นรอบวง นี่คือมิติที่สี่ของเวลา และดังนั้นจึงมีวิธีการเคลื่อนที่ผ่านเวลา มากกว่าที่เธอเคยจินตนาการถึงมาก่อน
พระองค์พูดถูก ผมไม่เคยคิดถึงวิธีที่สี่นี้มาก่อนเลย
จริงๆแล้ว ในความต่อเนื่องโยงใยกันของพื้นที่ว่างและกาลเวลา มีมิติเชิงพื้นที่มากกว่าสี่
มากกว่าสี่ สวรรค์ทรงโปรด มีกี่มิติครับ
มิติจะมีอยู่เท่าไรนั้น ไม่สำคัญในตอนนี้ หากเธออยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ในระดับเทคนิค ให้คุยกับนักฟิสิกส์ควอนตัม นี่เป็นเพียงความรู้ทางวิทยาศาสตร์ทั่วๆไปในปัจจุบัน สิ่งที่สำคัญสำหรับการพูดคุยกันของเราในบทนี้ก็คือ ให้เธอรู้และเข้าใจว่าไม่ใช่ทุกสิ่งจะเป็นไปตามที่ดูเหมือนว่าควรจะเป็น มีความเป็นไปได้อยู่มาก ในทุกช่วงเวลาของแต่ละชีวิต ในทุกชาติภพ มากกว่าที่เธอเคยคิด และจินตนาการถึงมาก่อน อย่างไรก็ตาม การเดินทางของเธอ ยังเหมือนเดิม ในแง่ที่ว่า จุดหมายปลายทางของเธอก็ยังคงเหมือนเดิม แต่แค่เส้นทางเดินของเธอ อาจมีความเป็นไปได้ ที่จะให้เธอเดินไปอยู่มากมายกว่าที่เธอคิดเท่านั้นเอง
อะไรที่เป็นตัวกำหนดการเลือกของผม จากทางเลือกทั้งหมดเหล่านี้ครับ
มันขึ้นอยู่กับสิ่งที่เธอปรารถนาจะประสบ เส้นทางทั้งหมด อาจนำไปสู่จุดหมายปลายทางเดียวกัน ทว่าแต่ละเส้นทางก็มอบประสบการณ์ที่แตกต่างกัน เนื่องจากเธอกำลังเดินทางอยู่อย่างต่อเนื่อง ผ่านความต่อเนื่องโยงใยกันของพื้นที่ว่างและเวลา ซึ่งมีเส้นทางอยู่จำนวนนับไม่ถ้วน เธอจะเลือกเส้นทางใดก็ได้ ตามแต่ที่เธอปรารถนา ไม่มีความเสี่ยงใดๆที่จะสูญเสียโอกาส หากเลือกเส้นทางใดเส้นทางหนึ่งไป ดังนั้น ตัวของเธอจึงเปิดกว้างอย่างยิ่ง
และการเดินทางที่ว่านี้ จะต้องดำเนินไปตลอดกาล ผมจะไม่มีทางได้อยู่ในรูปแบบชีวิตทางจิตวิญญาณไปชั่วนิรันดร
ไม่ใช่ที่ไหนเลย ที่เธอจะอยู่ไปตลอดกาล
ไม่แม้แต่ในศูนย์กลาง ในแก่นกลางแห่งการดำรงอยู่ของผม ผมรู้ว่าผมเคยถามคำถามนี้มาก่อน แต่
ว่ามาเลย
ไม่ใช่ที่ไหนเลยที่ผมจะอยู่ไปตลอดกาล
เธอต้องใส่ช่องว่างในคำว่า ไม่ใช่ที่ไหนเลย ตามที่ฉันเคยสอนเธอไป เพื่อทำความเข้าใจข้อความนั้น คำว่าไม่ใช่ที่ไหนเลย เมื่อมีช่องว่างตรงกลาง จะเปิดเผยให้เห็นคำว่า ที่นี่ เดี๋ยวนี้ เธอดำรงอยู่ณที่นี่เดี๋ยวนี้ ตราบชั่วนิรันดร ที่นี่ เดี๋ยวนี้ ปัจจุบันขณะ เป็นเวลาและพื้นที่ว่างเดียวเท่านั้น ที่มีอยู่
นี่มันช่างเปิดโลกของผมอย่างแท้จริง ดังนั้นไม่ว่าสวรรค์ แดนสุขาวดี นิพพาน การกลับมาพบกับพระเจ้า ด้วยปิติสุขอันล้นพ้น หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้า ก็ไม่ได้อยู่ที่แกนกลาง งั้นหรือครับ
อยู่ที่นั่นด้วย แต่ก็อยู่ทุกที่ด้วยเช่นกัน นี่ไม่ใช่กรณีของการอยู่ที่นี่ และไม่ได้อยู่ที่นั่น แต่อยู่ในทุกหนทุกแห่ง อย่างไรก็ตาม มีบางสิ่งที่พิเศษเกี่ยวกับแกนกลาง ที่ซึ่งเธอไม่สามารถพบได้จากที่อื่น ภายในความต่อเนื่องโยงใยกันของพื้นที่ว่างและเวลา และสิ่งนี้เองคือสาเหตุที่ทำให้เธอต้องเคลื่อนที่ไปยังแกนกลาง
มันคืออะไรครับ
ภาวะเอกฐาน ภาวะแห่งความเป็นหนึ่ง ที่แกนกลางแห่งการดำรงอยู่ของเธอ สิ่งอันเป็นทั้งหมดนั้น และทุกสิ่งที่เธอเป็น ปรากฏในรูปแบบที่เป็นหนึ่งเดียว ที่นี้คือที่ที่ความรู้ และประสบการณ์รวมเป็นหนึ่ง การรวมเป็นหนึ่งนี้ เธอสามารถสร้างขึ้นได้ในทุกเวลา และสถานที่ ภายในความต่อเนื่องโยงใยกันของพื้นที่ว่าง และเวลา แต่ที่แก่นกลางแห่งการดำรงอยู่ของเธอ ไม่มีสิ่งใดมาแข่งขันกับมัน ไม่มีสิ่งใดมาดึงความสนใจของเธอไปจากมัน มีแค่ความเป็นหนึ่งเดียวเท่านั้นที่มีอยู่
ตรงนี้คือถ้าเราอยู่นอกแกนกลาง เช่น กำลังเป็นรูปธรรม ชีวิตทางกายภาพอยู่บนโลก วันหนึ่งเราไปเข้าคอร์สสมาธิ แม้เราจะไปเข้าคอร์สเพื่อฝึกทำสมาธิเป็นหลักแล้วก็ตาม วันหนึ่งหลายๆชั่วโมงเป็นต้น แต่มันก็ยังค่อนข้างยากที่จะเข้าสู่สภาวะเป็นหนึ่งเดียวนั้นได้อยู่ดี เพราะมันมีเรื่องมาดึงดูดความสนใจของเรามากเกินไป ชีวิตบนโลกและอื่นๆอีกมากมาย ไม่เหมือนที่แกนกลางที่มีแค่สภาวะเดียว คือสภาวะแห่งความเป็นหนึ่งให้เรารับรู้ เมื่อไม่มีสภาวะอื่นใดอีกดำรงอยู่ที่นั่น ทำให้เราหลอมรวมกลายเป็นหนึ่งได้ในทันทีเมื่อเข้าไป ผู้แปล โอเคครับ งั้นที่นั่นก็คือสวรรค์ นั่นคือที่ที่ผมต้องการอยู่
ไม่ เธอจะไม่ต้องการอยู่ที่นั่นหรอก ที่นั่นคือที่ที่เธอต้องการรู้ และมีประสบการณ์ แต่ไม่ใช่ที่ที่เธอต้องการอยู่
ทำไมถึงไม่ล่ะครับ สำหรับผมมันดูน่าอยู่มากๆ
หากเธอรู้ และมีประสบการณ์ถึงมัน และไม่มีสิ่งอื่นใดอีก สุดท้าย เธอจะสูญเสียตัวตนไปในการรวมเป็นหนึ่งนั้น เธอจะไม่สามารถรับรู้ได้อีกต่อไปว่า ตนเองกำลังมีประสบการณ์ถึงความเป็นหนึ่งเดียว เพราะไม่มีการรับรู้อย่างอื่นอีก หรือมีประสบการณ์อื่นใด ให้เปรียบเทียบ เธอจะไม่รู้แม้กระทั่งว่า ตัวเองเป็นใครด้วยซ้ำ เธอจะสูญเสียความสามารถในการแยกตัวเองออกมา ซึ่งก็คือการสูญเสียความสามารถในการทำให้ตัวเองเป็นปัจเจก ที่มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตน
ซึ่งนั่นไม่ใช่ความปรารถนาสูงสุดของพระเจ้า เพราะพระเจ้า ปรารถนาที่จะมีประสบการณ์ถึงตัวเอง ผ่านตัวตนปัจเจกนับอนันต์ ผู้แปล อ่านย่อหน้านี้แล้ว ถ้าผมบอกว่า การดำรงอยู่ในนิพพานอย่างเนิ่นนาน จะกลายเป็นความไม่รู้หรืออวิชชาในท้ายที่สุดสินะ เมื่อมีสภาวะอื่นดำรงอยู่ นิพพานคือนิพพาน หากไม่มีสภาวะอื่นดำรงอยู่แล้วไซ นานไป นิพพานจะกลายเป็นอวิชชา ในแง่นี้ นิพพานคืออวิชชา นิพพานและอวิชชาคือสิ่งเดียวกัน ที่แสดงออกในลักษณะที่ต่างกัน ผู้แปล พระองค์กำลังบอกผมจริงๆหรือว่า สวรรค์อาจกลายเป็นของดีเกินไป หรือที่ที่ดีเกินไป
ฉันกำลังบอกเธอว่า ทุกสิ่งที่ดำรงอยู่ มีอยู่ในความต่อเนื่องโยงใยกันของพื้นที่ว่างและเวลา มีความสมดุลกันอย่างสมบูรณ์ แก่นแท้แห่งตัวตนของเธอ ตระหนักรู้ได้อย่างเที่ยงตรง และแม่นยำ ว่ากระบวนการของชีวิต เรียกร้องให้เธอรวมเป็นหนึ่งกับความเป็นหนึ่งเดียวนั้น และแยกตัวออกมาจากมัน เพื่อให้เธอสามารถรับรู้ถึงปิติสุขอันล้นพ้นแห่งความเป็นหนึ่งเดียว ผ่านประสบการณ์ และความรุ่งโรจน์ของความเป็นปัจเจก ตัวระบบ ทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบ มีความสมดุลที่เที่ยงตรง และแม่นยำ ระบบถูกออกแบบมาให้มีความงดงามดุจเกล็ดหิมะ เธอหวนคืนสู่ความเป็นหนึ่งเดียว และจากความเป็นหนึ่งเดียว เธอได้แยกตัวออกมา ผุดขึ้นมา เกิดขึ้นมา ปรากฏตัวออกมา ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ตราบชั่วนิรันดร์ และแม้กระทั่ง สืบต่อไปเบื้องหน้าตราบชั่วกัลปาวสาน ซึ่งนี่จะนำเราไปสู่
ความทรงจำที่10
ชีวิตนั้น เป็นนิรันดร์
ครับ ทุกศาสนาก็บอกเราเช่นนั้น ทุกความเชื่อทางจิตวิญญาณบนโลกก็ประกาศเช่นนั้น และตอนนี้เราก็ได้ยินมันอีกจนได้
เป็นความจริงที่ฉันได้ส่งสารนี้ผ่านผู้ส่งสารหลายคน ตลอดหลายศตวรรษที่ผ่านมา
ลอซิสเตอร์ W. เลมอน ผู้เป็นนักเขียน บรรณาธิการ นักพูด นักเทวศาสตร์ ครู นักประพันธ์นวนิยาย วิศวกรที่ปรึกษาด้านการทำเหมือง และทนายความที่มีชีวิตอยู่ระหว่างพ.ศ. 2383 ถึง 2461 และคำพูดที่มีชื่อเสียงที่สุดของเขาก็คือ ชีวิตนั้นเป็นนิรันดร์ ความรักนั้นเป็นอมตะ และความตายก็เป็นเพียงแค่ขอบฟ้า และขอบฟ้าไม่ใช่อะไร นอกจากขีดจำกัดทางสายตาของเรา ผมคาดว่าเขาก็คงเป็นหนึ่งในผู้ส่งสารของพระองค์เช่นกัน
ใช่แล้ว
และบรรดาศิลปินบันเทิงสมัยใหม่ คงเป็นเช่นกัน ผมคิดว่า เช่นคนอย่างคาร์ลีไซมอน เธอใช้คำพูดของเรมอน เมื่อเธอบันทึกเพลงที่เขียนร่วมกับ ทิสโกเมื่อไม่กี่ปีมานี้ เพื่อส่งสารไปยังผู้ชมรายใหม่ในวงกว้าง เกี่ยวกับการอยู่บ้านกับพระเจ้า และ อาลานิส มอริเซต เธอกำลังกล่าวถึงอย่างมากมายเกี่ยวกับชีวิตและธรรมชาติของการดำรงอยู่ผ่านดนตรีของเธอ และผู้กำกับภาพยนตร์ สตีเฟน ไซมอน ก็ได้สื่อถึงเรื่องนั้น ผ่านภาพยนตร์ของเขา และตอนนี้ในแวดวงภาพยนตร์ทางจิตวิญญาณของเขาก็ด้วย และอื่นๆอีก
ให้ฉันได้พูดบางสิ่งที่ชัดเจนตรงนี้ พวกเธอทั้งหมดคือผู้ส่งสารของฉัน พวกเธอทุกๆคน พวกเธอทั้งหมดกำลังส่งสารเกี่ยวกับชีวิต ผ่านชีวิตของเธอเอง นั่นคือการที่พวกเธอกำลังมีชีวิตอยู่ คำถามไม่ใช่ว่าเธอเป็นผู้ส่งสารหรือไม่ แต่เป็นสารที่เธอกำลังส่งออกไปนั้น คืออะไรต่างหาก
ความทรงจำที่ 11
ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าความจริงแท้
ประโยคนี้หมายถึงไม่มีสิ่งที่เรียกว่าความจริงแท้ของทุกคน มีแต่ความจริงแท้ที่เป็นคุณ เฉพาะของคุณคนเดียว